อัปเดต สามสิบหก part สอง เกม Anime Eternal มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปที่เรื่องโค้ดเหมือนเดิมเนาะตัวในอัปเดตนี้จะมีโค้ดอยู่ทั้งหมด หก โค้ดเนาะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านขวาตรงนี้แล้วก็ใส่ไว้ข้างใต้ description ให้ไปก๊อปกันได้เนาะโอเคเข้าเนื้อหากันดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอย่างแรกก่อนก็คือตัวของ World หนึ่ง Timeline สอง อัปเดตเนาะก็จะมีเรื่องตัวของ Aura Evo เข้ามาก็คืออันนี้ Aura Evo เนาะโดยการเอา Aura ที่ drop จากตัวของ Vegeta นี้ Rank A เนาะ ห้า อันจำนวน ห้า อันเนาะที่ drop ตอนนี้ปกติ Aura ตอนเรา drop เราจะ drop ได้แค่อันเดียวเนาะแต่อันนี้มันจะ drop มาในจำนวนที่มากกว่าหนึ่งได้แล้วเนาะเราก็จะมาใน Auto Delete ตรงนี้ที่มี Aura แล้วกด Auto Delete ทิ้งได้ด้วยเนาะถ้าสมมติทำครบแล้ว ซึ่งตัวของการทำ Aura Evo อันนี้ก็คือใช้ตัวของ Aura คีอันนี้จำนวน ห้า อันเนาะในการรวมเป็น Aura หนึ่งดาว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้เนาะอ่า แล้วมันก็จะตันตอนนี้มันยังตันอยู่แค่ หนึ่ง ดาวเนาะตัวออร่าอันนี้ แล้วเราก็ถ้าสมมติเรามี game pass ใส่ออร่าเราก็จะใส่ออร่าได้ สอง อันเนาะก็คือเป็นคีสองอันเลยคีหนึ่งดาว สอง อัน ประมาณนั้นเนาะจากเดิมอยู่ที่ตัวคูณอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มั้งถ้าผมจะไม่ผิด ตอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ขึ้นมาเนาะตอนเป็น หนึ่ง ดาว อย่างที่ สอง ก็จะเป็นตัวของ achievement เนาะที่เพิ่มเข้ามาของ time timeline สอง อันนี้ ตัวของ total เซนิกับตัวของ total คีตรงนี้แค่นั้นเอง เพิ่มตัวเปอร์เซ็นต์มา ซึ่งตรงนี้ก็ได้ถือว่าเยอะระดับหนึ่งอยู่เนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆเนาะก็คือตัวของ Shadow อันนี้เขาก็จะเพิ่ม Shadow ของตัว Timeline สอง เข้ามาแล้วเนาะก็คือตัวบอสระดับ Double S ตัวแรกเซลนั่นเอง จะมีตัวของ Shadow เข้ามาแล้ว เป็น Shadow เพิ่มตัวของคีเนาะอ่าประมาณนี้ ใครฟาร์มได้ก็ลองไปฟาร์มมาใช้กันก่อนได้เนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็น Shadow ตัวแรกของ Timeline สอง ที่ให้ตัวของคีเนาะโอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ World สอง อัปเดตเนาะตัวของ Marine Headquarter ตรงนี้ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวของ Accessory แล้วกันเดี๋ยวผมไล่ไปทีละตัวเนาะ Accessory จะเริ่ม drop ตั้งแต่ตัวของ Rank D เลยก็คือตัวของ S เนาะตรงนี้จะ drop เป็นหมวกของ S เนาะโดย Exotic จะ drop อยู่เออจะให้ stat ตัวของเซนิตัวคูณอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เนาะต่อไปก็จะอยู่ที่ Rank C จะเป็นผ้าคลุมของคูซัน อันนี้ก็จะให้ตัวคิตัวระดับ Exotic อยู่ที่คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอันที่ สาม ก็จะเป็นตัวของ Rank B คิสรุตรงนี้ จะมีตัวของแว่นกับตัวของผ้าคลุมด้านหลังเหมือนกันเนาะตัวของแว่นจะให้ stat เป็นตัวของคิแล้วก็ตัวของผ้าคลุมจะให้เป็นตัวของเซนิเนาะต่อไปก็จะเป็น Rank A Rank A จะอยู่ข้างบนหน่อยอ่าตรงนี้ที่เป็นกราฟเนาะก็จะมีผ้าคลุมกราฟตรงนี้ ให้ stat เป็นตัวของ Lux Timeline สองเนาะประมาณนั้น ระดับ Exotic แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นระดับ Double S เลยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิด อ่า มันก็จะไม่มีตัวของ S เนาะ Rank S จะไม่มี จะเป็น Double S ไปเลย จะมีตัวของผ้าคลุมของอาคาอินุ จะให้เป็นตัวของ damage คูณสิบ อ่า cri damage คูณสิบเนาะ อ่า cri damage คูณสิบ รูปยังเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าจะเป็นตัวของ cri damage ตอนเราเอา cursor เมาส์เข้ามาชี้ดูเนาะ อันนี้น่าจะอีกนานหน่อย แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือตัวของ หนวดขาวระดับ Triple S ที่อยู่ตรงหลังตรงนี้ ปึ๊บ ลงปะโอเคแป๊บนึงนะ โอเค เราก็เดินลงไป อ่า เป็นตัวหนวดขาวอันนี้เนาะ ตัวของหนวดขาวจะมีอยู่สามชิ้นเลยเนาะ ตัวของหนวดสีขาวอันนี้ กด กดได้ไหมอ่า จะให้ stat เป็น damage เหมือนกัน exotic คูณสิบเนาะ damage cri damage แล้วก็ตัวของผ้าโพกหัวให้เป็นตัวของคีเนาะ ตัวคูณคีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็ตัวของผ้าคลุมหนวดขาว จะให้เป็นตัว อี เอ็กซ์ พี คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ตัวของ cri damage คูณ สิบห้า เนาะ ตัวของผ้าคลุมหนวดขาว ประมาณนี้เนาะครับ ตัวของ Accessory ใหม่ทั้ง เก้า ชิ้นใน map สอง เนาะ อย่างต่อไปก็จะเป็นตัวของฮาคิครับ ในอัปเดตนี้จะมีเพิ่มเรื่องฮาคิเข้ามา คือตัวของฮาคิกับตัวของฮาคิ อันนี้ฮาคิ leveling ตรงนี้เนาะ อ่า ก็คือตัวของเหรียญเนี่ย จะ drop ตั้งแต่ตัวของมอน rank แรกเลย ก็คือ rank E เนาะ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเราตีตาย drop มาหนึ่งเหรียญเนาะ แต่ว่าตัวอื่นก็โอเค ตัวอื่นก็จะได้ค่าเท่ากันเนาะ แบบต้องไล่ rank ขึ้นไป ก็ถ้าสมมติใครจะฟาร์มเหรียญตรงนี้ก็มาฟาร์มตัวลูฟี่ดีกว่าเนาะ ส่วนตัวฮาคิเนี่ยวิธีได้นะครับ อันนี้มันคือตัว leveling เนาะ วิธีได้ตัวของฮาคิมาให้อัพคือจากจุดเกิดนะครับ ให้เรามาตรงนี้ บ้านสีเขียวตรงนี้ อ่า ให้เราเดินไปด้านหลัง อ่า ตรงนี้มันจะมีน้ำแข็งอยู่เนาะ ให้เรากระโดดมา ก็ค่อยๆปากกัวไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เงืบ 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 อ่า ค่อยๆกระโดดไปเนาะ มองไปมันจะมีแท่นน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งอยู่ อ่า กระโดดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค พอมาถึงสุดนี่ก็เดินเข้าไปข้างในเนาะ อันนี้จะไม่ตกละ แต่มันก็จะเป็นปากัวขึ้นไปอีกเป็นชั้นหิน ค่อยๆไล่ไปทีละชั้นเนาะ นี้ครับ แล้วก็เดินไปรอบๆ ค่อยๆกระดึบไปทีละชั้น มันน่าจะเดินเป็นวงกลมหน่อยๆเนาะ นี่ ขึ้นไปหน่อย ขึ้นมา ขึ้นมา พยายามใส่รองเท้าวิ่งเร็วไปเลยก็ได้นะ เพราะมันยิ่งทำให้เล่นง่ายขึ้นหน่อย อ่า ประมาณนั้น ปึ๊บ อ่า แต่ขั้นนี้ก็ใครถนัดแบบไหนก็เชิญเนาะ อันนี้ก็ผมปิดวิ่งแล้วก็กระโดด อันนี้ก็กระโดด ปกติ โอเค ผิด เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยแล้วกัน โอเค พอมาถึงข้างบนก็ตรงนี้เนาะ มันจะเขียนว่า ฮาคี Teacher ตรงนี้ ให้เดินเข้ามาแล้วก็ใช้เงินตัวของเซนิหนึ่งร้อยล้านเนาะ ในการซื้อตัวของ basic มา อ่า basic ฮาคิมา แล้วก็เอาตัวนี้ไป up level ตรงนี้เอาเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ครับ ตัวของฮาคิในอัปเดต World สอง โอเค แล้วก็เรื่องสุดท้ายจะเป็นพวกการปรับทั้งหลายเนาะ อันนี้จะไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เขาจะย้อนกลับไปที่ตัวของไทม์ไลน์หนึ่งหน่อย ก็จะหลักๆใน change มีแค่ไทม์ไลน์หนึ่งเลยเนาะ ก็คือตัวของ เดี๋ยวผมต้อง warp แล้วกัน กดที่ power เนาะ มันจะมีตัวของ bounty อ่า bounty hunter อันนี้เนาะ bounty hunter power อันนี้ ตัวของ energy จากเดิมอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบ เนาะ แล้วก็ตัวของ damage จากตัว ห้า ก็จะเพิ่มมาเป็น เจ็ดจุดห้า เนาะ ประมาณนั้น ต่อไปก็จะเป็นตัวของ breathing อันนี้ อ่า ตัวของไห จากเดิม energy มันจะคูณอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เนาะ อันนี้ก็ปรับเป็น สิบ แล้วระดับ exotic แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวของ power eyes eye เฉยๆนะ อ่า ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้เนาะ มันก็จะเปลี่ยนตัวคูณนิดๆหน่อยๆ ตัวคูณอย่างตัวคูณ coin อันเดียวเลย ก็คือจากเดิมที่อยู่ที่ สองจุดสอง ก็จะปรับเป็น ห้า และอันสุดท้ายครับ ก็คือตัวของ Halloween Bag อันนี้ อ่า ปรับจากตัวของ coin คูณ หก เปลี่ยนเป็นคูณ สิบ เนาะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราตัวของผู้เล่นที่ยังติดอยู่ในไทม์ไลน์แรกเรื่องเงิน ก็จะสามารถฟาร์มเงินได้ง่ายขึ้นแล้วเนาะ ง่ายขึ้นมากๆเลยเนาะ เพราะตัวคูณมันแบบเพิ่มขึ้นมามากๆ แบบมากๆมากๆเลยเนาะ หลายจุดเลยประมาณนั้นนะครับ ตัวของอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้ละกัน เดี๋ยวผมไปช่วยตอบให้เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย